หนูเห็นวันนี้แล้วหนูสัญญาหนูจะปรับหนูจะเชื่อป๊ากับแม่แล้ว บุคลิกภาพที่ดีมีผลต่อโครงสร้างร่างกายและภาพลักษณ์ความสูงของเราโดยตรงเลยนะคะ บางคนเนี่ยหลังค่อมจนส่วนสูงหายไป 1-2 เซนเลยทีเดียวร้อยแก้วก็เกือบไปแล้ว แต่โชคดีมากที่ได้มาเจอโปรแกรม Posture Analyzer ของ HiCare ที่เขาใช้กล้องเซ็นเซอร์ร่วมกับระบบ AI เพื่อตรวจวิเคราะห์โครงสร้างร่างกายอย่างละเอียด หาจุดผิดปกติที่อาจส่งผลต่อบุคลิกภาพ และให้คำแนะนำโดยนักกายภาพบำบัดวิชาชีพ เพื่อแก้ไขอย่างตรงจุดและทันเวลา คลิปนี้ร้อยแก้วจะแชร์ผลการตรวจให้ทุกคนดูด้วยค่ะ มาถึงแล้วก็จะเปลี่ยนชุดเพื่อให้เหมาะสมกับการตรวจโครงสร้างร่างกายได้อย่างละเอียด แล้วก็เริ่มเข้าโปรแกรม Posture Analyzer ตรวจด้วยกล้องเซ็นเซอร์ร่วมกับระบบ AI และนี่ก็คือผลการตรวจที่ทำให้ร้อยแก้วต้องตั้งหลักเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจังเลยค่ะ เพื่อให้ความสูงไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้มากที่สุดร้อยแก้วพบเจอปัญหาหลักๆอยู่ 3 ข้อค่ะ ข้อ 1 ไหล่ของร้อยแก้วงุ้มมาด้านหน้า 23 องศา เกิดจากการก้มดูมือถือบ่อยๆ ใช้คอมพิวเตอร์นานๆ หรือพอเมื่อยก็ชอบนั่งห่อไหล่ ค่าที่วัดออกมาถ้ายิ่งน้อยก็จะยิ่งดี ซึ่งค่าของร้อยแก้วออกมาค่อนข้างสูง แต่ก็ยังอยู่ในจุดที่แก้ไขได้ทันด้วยการยืดกล้ามเนื้อและออกกำลังกาย ปัญหาหลักๆ ข้อที่ 2 ก็คือสะโพกของร้อยแก้วบิดไปด้านหลังเล็กน้อย อันนี้เกิดจากที่ร้อยแก้วชอบนั่งเอนตัว และไหล่ตัวแบบนี้เวลานั่งเก้าอี้ แม่เคยเตือนหลายครั้งแล้วค่ะ แต่เพิ่งจะเห็นภาพชัดก็วันนี้นี่เอง และปัญหาหลักข้อที่ 3 ที่ถือเป็นปัญหาใหญ่ของร้อยแก้วก็คือ กระดูกสันหลังของร้อยแก้วคด 18 องศา ซึ่งคนเราจะมีอาการกระดูกสันหลังคดได้บ้าง แต่ไม่ควรเกิน 17 องศา สาเหตุก็เกิดจากท่าทางในชีวิตประจำวันเป็นหลัก เช่นร้อยแก้วชอบนั่งไขว่ห้าง ยืนทิ้งน้ำหนักขาไปด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าไม่แก้ไขก็จะคดแล้วก็หลังค่อมมากขึ้นเรื่อยๆ มีผลต่อความสูงมากๆ เห็นภาพแบบนี้ก็กลัวเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นตรวจหาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ซึ่งก็ยังไม่แข็งแรงตามค่ามาตรฐาน ทำให้รู้ที่มาของเสียงก๊อบแก๊บเวลาร้อยแก้วบิดตัว ก่อนหน้านี้ไม่กังวลใจเรื่องนี้มาก แต่ก็ได้มารู้สาเหตุสักที วิธีแก้ก็คือต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังที่พยุงกระดูกสันหลังให้แข็งแรง ส่วนอื่นก็จะเป็นปัญหาเล็กน้อยที่ค่อยๆ ปรับให้เข้าที่ได้ เช่น ติดยืนงอเข่าทำให้เข่างอมากกว่าปกติ กล้ามเนื้อต้นขาไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ส่วนภาพรวม balance ร่างกายร้อยแก้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนักกายภาพบำบัดก็จะแนะนำท่าออกกำลังกาย เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ตรวจพบ หากสามารถปรับ posture ให้ตรงขึ้นได้ ก็อาจจะช่วยให้ดูสูงขึ้นได้ทันที ในส่วนของร้อยแก้วที่เข้าคอร์สที่ HiCare อยู่แล้ว ผลของร้อยแก้วก็จะถูกส่งต่อไปให้กับโค้ชเพื่อปรับการออกกำลังกายให้เหมาะสม และนักกายภาพบำบัดก็จะคอยให้คำแนะนำด้านบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่องด้วย การแก้ปัญหาบุคลิกภาพจะต้องบริหารร่างกาย และยืดกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ เพราะกล้ามเนื้อมีหน้าที่ในการพยุงโครงสร้างร่างกาย และปัญหาของบุคลิกภาพโดยมาก ก็มาจากกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรง การเข้าโปรแกรมนี้ก็จะมี report ให้เราเก็บไว้ ในอนาคตถ้าเราอยากรู้ว่าบุคลิกภาพของเราดีขึ้นบ้างไหม ก็จะสามารถเปรียบเทียบ before and after ได้ สิ่งสำคัญคือการปฏิบัติตามคำแนะนำ เพราะผลลัพธ์ที่ได้ในแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันออกไป ใครที่สนใจโปรแกรมนี้ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ HiCare คลินิกกายภาพบำบัด นัดหมายล่วงหน้ามาด้วยนะคะ และจะได้มีบุคลิกภาพที่ดีไปด้วยกัน